แล้วผิดก่อนนี่นะ อันสังกะสีบักดาบปิติปัญชนะ บักดาบปิติปัญชนะมึงเขาว่าแมวหยัง ย่ามสแตกเราส่วนกันได้ไปตี เวลาสแตกเราโยงเตะ เสร็จปากจงเสียยะอยู่ว่า ย่านั่นให้แล้วกูยะอยู่บากอ่ะ แว้งแซบข้าวต้มหัวงอกห้าทักอยู่ที่เกะอ่ะงานศพอ่ะ แล้วจะขวดพ่อขวดแม่เพื่อนจะว่าแล้วจะอยู่ว่าอ่ะงานศพ ไม่ให้เอาของมีเถาวัลย์มาลงเนาะอ่ะ ว่ากูไม่ได้สนใจแล้วอ่ะกูจะสแตกจังเดียวนะอ่ะ ไปเบิ่งหนังเรื่องนี้เด้อเอ้ย พิธีชนะ บักระเบิดแกนนรสิงห์มือนั่นที่บักซักไปซอยชีวิตไว้เนาะเออ นอนอาบแดดอยู่ป่านฝรั่งครับเมาเหล้าเนาะเหี่ยวเฮียเนาะโอ้ยเบิ่งพระเอกกับนางเอกดีนะครับเด้อเรื่องนี้แต่ว่ามันบ่ บ่ได้ซีกันนะ เออบ่ได้ซีกันนี่ครับเออเดี๋ยวชมเจ้าเห็นกันดอกเออ